โอ้ โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมเพิ่งกลับจากโรงเรียน แล้วก็ถ้ามีเสียงเจาะกำแพงอะไรก็ไม่ต้องสงสัย แม่กับพ่อผมเขาไอ้นี่จะทำประตูบ้านเป็นแบบเลื่อน เพราะว่าแบบเก่ามันแบบเป็นแบบเปิดปิด แล้วทีนี้คือกระต่ายผมมันเพิ่งมันตกใจ ผมก็เลยต้องมาย้ายมันมาด้านบนเนี่ย <laughs> เนี่ยลูกกระต่าย3ตัวจาก 5ตัวเหลือแค่นี้แหละ ตายไป2เมื่อเช้าก็เพิ่งไป ไม่รู้ทำไม แต่ก่อนที่มันจะไปมันก็มีอาการอยู่แหละผมก็ไม่รู้มันเหมือนกันเป็นอะไร โอ้วันนี้ก็เป็นอีกวันที่ตอนเช้ารู้สึกแย่แต่ตอนเย็นก็รู้สึกดีนิดหน่อย ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เอ้ยดูสีเนี่ยเหมือนหน้าต่างแห่งสวรรค์น่ะ อันอื่นมืดหมดส่วนอันนี้สว่างอันเดียวนะ โอ้ย เอ้ย เป็นไงน่ารักไหมไปดูกันว่าพ่อผมทำเสร็จหรือยัง น่าจะยังแหละ แสงสีอะไร แสงสีฟ้า แสงสีฟ้าต้องไปออกตัด เอ้ยเดี๋ยวแบบนี้มันลิขสิทธิ์หรือเปล่า อ้าวหลุด เฮ้ย
อ้วน
อะไร
เอาไอ้ที่เอาหินออกจากตาให้พ่อหน่อยดิ
ฮะ
เอาหินออกจากตาให้หน่อย
หินออกจากตา
นี่ เห็นไหม
เห็น โอ้แป๊บนะป๊าเอารองเท้าก่อนเจ็บเหลือเกิน ลืมใส่รองเท้ามาแล้ว
นั่นนั่นนั่น
ไหน โอ้โหสภาพคุณเคลือเชียวรอสักครู่โอ้
เร็ว
โทรศัพท์นี้หายไปไหน
อยู่ตรงโซฟามั้ง
ดู ในโซฟาเออ
มัน
อย่าเพิ่งไปเปิด
มีว่าแล้วว่าต้องอยู่โซฟา
เออพอดูโทรศัพท์พ่อไปก่อน
ไอ้ป้าอ่ะไหนดูนี่
ไม่ได้มีจะเล่นเกม้
โอ ป้าจำแหกไว้ได้ไหมผมมือดึง
มันเข้าเสื้อเหรอมันเข้าตาเหรอป้า
อืม
ใช่ โอ้ยเอาไม่ออก
มันก็ยากเลยอะดิ
โอ้โอเค
ผมที่ผ่านมา
โอ้ยป้าเอ้ย โอเค
โอ้มันสุดไป
โอเค มันลำบากนิดหน่อยอะตาป้ามันแบบลืมๆดับๆอะ โอเคออกแล้ว โอ้สภาพ
ถอยถอย
โอเคโอเคโอเคผมไปละ นาย ต้องย้ายกรงเนี่ย เฮ้ยกล้าอยู่ไหนโอ้ เสียงโคตรดังเลย ออกมา
หนูหาโทรศัพท์ไม่เจออ่ะ เอาไปไม่ อย่าเพิ่งเปิด อย่าเพิ่งเปิด
โอ้อีกแล้ว โอเค
ตรงไหนอ่ะ ขอ เจอยัง
ยังเลย โอ้อ้าว
เปิดไฟก่อน
โอเคเปิดไฟเปิดไฟ โอ้ อ๋อที่ ปุ๊บโอเคเปิดไฟอยู่โอเคโอเค โอ้ นี่หรือเปล่าไม่ดีไม่ใช่
ไม่มี
ในนี้ไม่มี โอ้ย นี่ไม่มี ที่นี่ไม่มีออกไปอพยพแล้ว ไป ไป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 
ไม่ หิวมากเลย
แล้วก็ มายกกรงกระต่ายกัน
ไม่
ทำไมอ่ะ
ได้เหรอ
ก็ได้แหละ
ไม่แน่ใจ
อ่ะฮะ แถมในนี้ก็ไม่มีกระต่ายแล้วด้วย
หนูอยากออกไปเล่นอ่ะ
ไม่กล้ามาช่วยพี่ก่อน ได้ไหม เดี๋ยวยกคนเดียวก็ได้
เอาไว้ตรงนี้แหละ
ไม่แล้วกระต่ายมันจะอยู่ยังไงให้มันอยู่ในตะกร้าแคบๆนะ
แล้ว ถ้าเกิดว่าย้ายลงมา
เหมือนเดิม ทำคนเดียวก็ได้วะ น้องไม่ช่วย โอ๊ยเท้าฉัน
เข้าไปดูอีกรอบ
โอ้ ย
เข้าไปก็คน
เฮ้ยกล้ามาช่วยหน่อย
รองเท้าย้ายไปไว้ไหนเนี่ย
ก็ที่เดิมนั่นแหละ
ข้างบ้าน
โอ้ย เอ้ยมาช่วยหน่อย มาช่วยก่อนเร็วเร็ว โอเคเดี๋ยวยก โอเคโอ้ย
เดี๋ยว
ยกมาก่อนยกขึ้นมาอีกก่อน โอเค ดันมา โอเคเจ๋ง เดี๋ยว
มันไม่ได้อ่ะ
นิ้วพี่โอ้ยนิ้ว
มันหันไม่ได้อ่ะ
นิ้วตู่ มันต้องยกขึ้นสูงๆอ่ะ โอเคได้ละ ไป อีกโอเค ยกกรงกระต่ายกล้ายกให้สูงขึ้นอีก โอเค
พ่อบอกว่าเอาแต่ตัวมันขึ้นไปเอาแต่ลูกมันไปใส่ตะกร้าขึ้นไปน่ะจะยกขึ้นไปยังไง
เอาขึ้นมาแล้วกล้ายกขึ้นมาอยู่นี่ไง
โอ้ยไป
ฉี่มันตกอ่ะ
ฮะ
ฉี่
What
โอ้ย
เว้ย ฮะ
มันก็มาโดนหนูด้วยเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเอามาเช็ดโทษที ก็บอกให้ยกสูงๆโอ้ยสวัสดี
ยกสูงไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
ขนาดนี้จะยกคนเดียวได้เลย
อ๋อแต่นี่ยกสองคนทำไมยังไม่ได้ล่ะ โอเค เดี๋ยวพี่ไปเช็ดตรงบันไดแล้วแล้วกัน โอ้ยติดโอ้ย ลำบากลำบาก โอ้ยได้กงมาแล้ว เสียงอะไรวะ
ดูทำไม พูดอะไร
ฮู้ แค่นี้ก็หอบแดกแล้ว โอเคแล้วก็มาไว้ตรงนี้นี่แหละ ตรงเตียงพี่อะ โอ้
พี่ตัน
อะไร โอ้ยกระดาษเช็ดชู่อยู่ไหนวะนู่นนู่นไปอยู่บนหัว ไม่น่าเลย
ถ้ามันขี้เหลวอ่ะ
เออ
ดูดิ ใครไม่จะไปยาก
กูเนี่ย ลูกเอ้ยลูกเอ้ย
แล้วตรงนั้นก็มีนะพี่เติ้ลเหยียบไปแล้วเหรอ
ไม่มันเก็บไปละ
ไม่มันมีอีกตรงนึงอ่ะ
ตรงนึงตรงวะ เฮ้ยอย่ามาอยู่กับกูอ่ะ ขี้แบบ
โคตร
คนอะ
โคตรแบบ
ต้องถอดมาซักแล้ว
ได้แบบ
ไม่เว้ยอันนี้มันต้องถอดมาซักแล้วเว้ย
เออคือมันแบบนอนไม่ได้แล้วอ่ะ
พ่อบอก
พี่เติ้ลหนูว่ายิ่งรูดหนูว่ายิ่งเปื้อน
เออ กูว่าต้องถอดมาซักแล้วแหละ
เหม็นแล้วก็เหม็น
ก็ไป
ไปเลย
โอ้ยเนาะ
ใครขี้
กระต่ายตัวเดียว
ตัวนี้ขี้
ใช่ใช่ตัวนี้
ขี้ทำไมวะเนี่ย
โอ้ยอีกแล้วโอ้ยอย่าไปเตียงกูอ่ะ อย่าไปเตียงกู
ไปอยู่นี่ท้องเสียใช่ไหม ไปอยู่นี่
เปิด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 กรงวางนี่
กล้องอยู่ทางไหน
โอ้ยเนาะ
ขี้ใส่อีกนะไปไปไปเข้ากรงไป
เอาตะกร้ามา
โอ้ยโอ้ย
อะไร
มันอยากกินตาลูก เมื่อกี้อีตัวสีขาวมันกินตา ท้องเสีย
ว้า
โอ้
อาทู
ว่าเด็กอ้วนทั้งหลาย
เด็กอ้วน พึบ
จุ๊บขี้เหลวอะ
ซึบ ซึบ
ขี้ก้อนยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าอันเนี้ย
โอ้ย ต้องถอด เอ้ยเดี๋ยวพี่ไปดูก่อนมันมีภาพพระปูที่นอนอันใหม่ปะ เอ้ยวุ่นวายเหลือเกิน
ชีวิตลำทด
โอ้นี่ นี่ได้ปะ
ไม่ได้
อันนี้ได้ปะมันดูดำๆนะแต่มันก็ดูได้
ถ้าเอาไปซักก็ได้อยู่
โอ้ไม่ได้
เฮ้ยเราจะไม่มีใครรู้นอกจากเราสองคน
<laughs> ไม่แม่อาจจะรู้
เราต้องรีบไม่งั้น
แกถอดไปซักด่วน
เดี๋ยวหนูต้องไป
ไปหาอันใหม่มา
โอ้ แล้วก็มีฉี่อันนี้ด้วย
ลืมเลย ไปเอาเช็ดชู่มาโปรยโปรยไว้แค่นั้นจบ เรา
<laughs>
เออจริงชีวิตรันทด เออ นั่นฉี่น่าจะใช่ โอเค โอ้ย เอาวางไว้ดีก่อนนะ เหตุการณ์หลังจากกระต่ายขี้ใส่ ก็ แม่น่าจะด่า ว่า
โดนด่าแน่
ทำไมทำอย่างนู้นทำอย่างนี้
โดนด่าแน่เลย
เออ ไม่โดนอ่ะ โดนสังหาร โดนฆ่าเลย ตายตายนี่นี่ ไม่ใช่ความผิดเรา ความผิดกระต่าย ชุบปุ๊บ เออถือโอกาสซักไปเลยแล้วกัน เพราะมันก็เหม็นละเหม็นอะไรไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้เลยเหม็นอะไรไม่รู้ ไม่มีอะไรหรอก ไม่ใช่เหม็นเพราะขี้กระต่ายหรอกมันเหม็นเพราะ มันก็นานละซักล่าสุด ข้ามปี ไม่ได้ซักข้ามปี ทุกคนบางคนอาจจะแบบแค่เดือนสองเดือนครั้ง แต่ เอาจริงไม่ได้จำหรอกว่าล่าสุดซักทีช่วงตอนไหน โอ้ยทำอะไรกันไป ว้า สุขภาพไม่ค่อยดีได้เลยโอ้ เชี่ย ต้องฉี่ในหน้าล่างเลย เขาเรียกว่าทำไมขยะ โอเค เอ้ย เออนี่เก็บไว้นี่เก็บไว้นี่เก็บไว้เก็บไม่ โอ้โห ตะกร้าอีก โอเค โอเคหยุดก่อนหยุด